พร้อมกันนะลูก สาธุ
ต่อไปนางสาวพัชราแสงใส นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง นางสาวพรพิมลภูชะม หกทับหนึ่ง นายอลงกรณ์ทองมูลม ห้าทับสาม นายจิรายุทธแกล้มกล้าม ห้าทับสอง เด็กชายชาคริตดูเรืองรำม สามทับหนึ่ง เด็กชายยุทธไพศาลคงวงม สามทับสอง เด็กหญิงปวีณาประตังพลังม สามทับหนึ่ง เด็กหญิงณัช ณัชชา วรรำม สามทับสาม เด็กหญิงสุภากรโคนาบาลม สามทับสอง เด็กชายวชิรวิทย์เกตฟักม สามทับหนึ่ง เด็กชายสมชายตุยารำม สามทับหนึ่ง เด็กชายอธิวัฒน์สถิตสุขม สองทับสี่ เด็กชายพีรพลแพนพัฒน์ม สองทับสี่ เด็กหญิงณัฐธิดาสอนรำม สองทับหนึ่ง เด็กหญิงสังวานจิตวิชาม สองทับสอง เด็กหญิงพุทธาสิริสุขม หนึ่งทับหนึ่ง เด็กหญิงสุดารัตน์ชินรำม หนึ่งทับหนึ่ง เด็กหญิงวชิรยาผาลาม หนึ่งทับสอง
ลูกๆสาธุการกับเพื่อนที่ทำความดีพร้อมกันนะลูกนะ สาธุ ผู้ได้อนุโมทนาชื่อว่าเป็นผู้มีบุญเช่นเดียวกันกับผู้